ทนาตัวนี้ยังเทียบมันอยู่ นี่ มันเลยอึดอัดมันเลยหายใจบ่เข้า เอาอย่างเดียวถ้าเกิดยังขึ้นก็สั่นลมสะก่อนเป็นที่หนึ่ง
หายใจซะก่อน
หายใจสะก่อนอย่าอย่าเพิ่งไปพิจารณาเบาอย่าอย่าเพิ่งไปว่าเอาคือหายใจบ่เข้าเอาคือนั่นเอาคือนี่นี่คือ ตึกหลอกตึกหลงกลทั้งนั้นอันนี้
ครับ
หลงกลเด่นนั่น
ครับ
เออจิตตสังขารหลงความคิด จิตในจิต สติแต่กำกับจิตท่านแล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่าจิตในจิตจิตตสังขารปรุงก็ว่าตัวนี้ลึก ตัวที่ว่านี่บางที่ก็เป็นซื่อๆอยู่กับความคิดที่เกิด
ครับ
บางที่ขันคิดไปน้ำมัน
ครับ
ถือกับดักปั๊บ แค่กลับมาล้มปุ๊บยังแน่นหนาอกขึ้นมาเลย
แม่น
อืมนั่นแหละ
มันหาย หายใจบ่เข้าเลย
บ่เข้าเลย
สั่นสั่น คือว่าประมาณว่าคันจับความยาวก็สิประมาณส่ำนี้ล่ะ สูดเข้าไป แน่นเลย
แน่นเลย
ครับ
คือเฮาเฮาเอาอะเบิ่งกูสิแก้อาจารย์ว่าแม่นบ่
อืม
สิสูดเข้าไปทิศแน่นตึกเลยบัดนี้
แม่นแม่นครับ
เออ มันก็มันก็บอกยากเด้ว่า บ่ต้องไปคิดอีหยังแต่ว่ากลับมาล้มอย่างเดียว
ครับ
บางทีเฮาไปคิดว่าอาจารย์ว่าเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่นั่นแค่แก้เบื้องต้นซื่อกับพวกฝึกใหม่
ครับ
ของเฮานี่มันมันขึ้นกับตัวสามระดับสามในการที่จับความคิดแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เฮาหังบ่ไหลเฮาเฮาหังไหลไปนำความคิดเดี๋ยวนี้
แม่นครับ แต่มันก็มีความ มันก็ ผมงงอยู่ว่าบางเทื่อ
นั่นแหละมันเกิดใหม่
ความคิดมันหลาย ความคิดหลายแรง แต่ว่า ความรู้สึกโล่งโล่งโปร่งโปร่งมันก็คือจั่งมีอยู่อะนะครับ
อืม
มัน มันจับตัวนี้บ่ บ่ทัน
นี่แหละยังสงสัยอยู่บาดนี้บ่ต้องสงสัย
ครับ
บอกยากขนาดเด้ตัวนี้ เออ ความรู้สึกกันอยู่ในตัวอยู่แต่ความคิดกันไปบางทีความคิดก็ไปนำความคิด
แม่นครับ
นี่ไหม
ครับ
เออ
บางเทื่อก็ไหลยาวไปเลย พอไหลยาวปุ๊บ รู้สึกตัวกลับเข้ามาครับ
แน่นซ้ำ
แม่น แม่นครับ
นั่นแหละนั่นแหละน้อยนึงว่าอะไร บ่บ่ต้องกังวลบ่ต้องอิหยังใดๆทั้งสิ้นเกิดหยังขึ้นก็ตามคุณกลับมาลมก่อนบ่ต้องคิดหาเหตุหาผลหา ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
ครับ
เกิดหยังขึ้นก็สร้างลมอย่างเดียว
ครับ
ตอนนี้
บ่ บ่ได้สนใจอุณาโลมบ่ครับ จับเอาแค่หายใจ
มันจะไปเอาเองดอก
อ๋อ
อุณาโลมก็จะไปเองตามลำดับเก่าซะก่อน
ครับ
คล้ายๆกับว่ามันเริ่มต้นใหม่ขึ้นใหม่
ครับ
นั่นแหละคือเป็นจังซั่น
ครับ ผู้นี้เคยมาแต่ต้น ต้นปีแล้วครับตอนนั้น
เออ
อุณาโลมขึ้นอยู่ แต่ซุมื้อนี้
เออ
บ่ขึ้น <laughs> บุญมัน
บ่ขึ้นแต่ว่าพัฒนาไปทางใหม่บ่ พัฒนาไปหมายถึงว่า ตอนแรกลมหายใจมีอยู่ อุณาโลมมีอยู่ ตัวที่ตัวต่อไปนี่มีความโล่งๆโปร่งๆเบาสบายบ่แต่ว่าบ่ขึ้นก็ดี
ผมไม่ได้ฝึกด้วยครับ
เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้ปฏิบัติต่อเนื่องนะครับ
โอ้ยมันบ่ขึ้นก็ไปเฮ็ดให้มันขึ้นใหม่เท่านั้นแหละ กลับมาใหม่เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่เด้อ นับหนึ่งใหม่พวกนี้จัดการได้เลย สิสั่งเหล็กสิเอาหยังเอาหยังเอาหยัง หลวงพ่อบอกจากน้ำเทียบโลดสัตว์นั่นเดี๋ยวหลวงพ่อจะจ่ายเองดอกค่าเหล็กค่าหยังก็แล้วแต่
ครับหลวงพ่อ ครับหลวงพ่อ
เออ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่นู่นเลยครับเพราะว่าที่ว่ามาหาหลวงพ่อนี่จะมากราบเรียนหลวงพ่อว่าเดี๋ยวชุดคนงานที่จะมาเนี่ยจะขอพัก
ไป พักที่โน่น
พัก ขอพักอยู่ที่กุฏินี้ได้ไหมครับ
พัก พักเลยในกุฏิได้เลย
ครับผมครับ
พักได้เลย ห้องน้ำตัวใดมันตัวตัวร่วมมันใส่ได้อยู่ดอก
ครับ
ใส่ได้
ได้ครับ
นั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็บอกดอกเปิดน้ำเปิดนั่นนั่นนั่นนี่นี่เออ
งั้นเดี๋ยว <laughs> ได้ได้ครับหลวงพ่อ
เออ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหลวงพ่อเดี๋ยวไปที่สถานที่ก่อสร้างก่อนครับ
เออไปเลยไป
ได้ดู
อ่ะไปเลยไปเลย
อืม ถามนะครับ
คุณไปเริ่มฝึกอีก
ครับ
ไปเริ่มต้นใหม่
ครับ
คนมันเป็นอยู่แล้วมันไม่ยากดอก เออแค่เหลือบตาดูปลายจมูกหายใจเข้าออกมันก็เป็น
ครับ
เออไปอยู่กับมันเลยเดี๋ยวมันจะพัฒนาไปเอาเองดอก อันนี้ แค่บ่ทันความคิดซื่อๆดอก
ครับ
ความคิดนั่นเรียกว่า สังขารขันธ์เป็นของที่มีอยู่แล้วแต่ว่าเราเลยเอาความคิดปัจจุบันเข้าไปใส่มัน
ครับ
มันเลยเอิ้นบ่ทันเหลือแต่รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์แต่ว่าบัดนี้มันเลยบ่ทันความคิด
ครับ
ที่เอิ้นว่าสังขารขันธ์ที่มันเป็นของมันอยู่แล้วนั่นนะ
มันหลายแห่ง
มันเออเป็นธรรมดาได้แนวมันนี่มันมันบ่แม่นว่าสิเข้าใจที่เดียวหรือเป็นที่เดียวถ้าประสบการณ์นั่นแหละสิสิเป็นตัวจริงของเฮาด้วยบัดนี้โอ้เป็นดูเข้าดูเข้าดูเข้า จับได้เองบ้างได้เอง
ผมผมว่าผมเป็นมาหลายเทื่อแล้วอาจารย์แต่ว่ามัน มันบ่
มันอยากห้ามความคิด
ครับ
ห้ามมึงอย่าคิดแนวนี้มานั่นนั่น ส่วนมากนั่นน่ะคิดทั้งต่ำ
ครับ
<laughs> เออมันสิคิดเฮากังวลเฮาสิคิดปามาสผู้นั้นปามาสผู้นี้โอ้ยสารพัดเด้
ครับ
เออที่จริงเฮาบ่แม่นเฮาเด้อนั่นเด้อ
ครับ
เออมันเป็นของมันเองนั่นแหละ บ่ทันซื่อๆดอก
ครับ เวลาบางเทื่อขับรถจั่งซี้มันสิเข้าจุดต่างต่าง มันหลง มันจำจำบ่ได้นะครับ
เออมันก็เป็นธรรมดาเป็นคือกันเบิด
จุดต่างต่าง แต่ทีนี้ พอนั่นแล้วมันก็ เอ๊ะมัน มันไอ้ เป็นญ้อนเราปฏิบัติหรือว่ามันเป็นญ้อนความคิดมันไหลออกไป
เป็นย้อนเฮาปฏิบัติก็แม่นเป็นย้อนเป็นย้อนความปฏิบัติก็แม่นเพราะว่ามันสิเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
แนวมื้อนี้หลวงพ่อก็เป็นเนาะ
ครับ
ลึงกันอยู่ซุมื้อนี่ ชื่อว่าจั่งใดคือแกยังมีแหม
แม่นแม่นครับ
เออบ่ซั่นสิฮ้องใส่บ่เห็นบ่เทศน์หันหลังมือเจ้าสิว่าจังไดเดี๋ยวนี้ยายนี่เบิ่งดูน่ะมันมันเป็นธรรมดาเด้
คำแรกเอ่ยชื่อเขาถูกครับ พอคำที่สองมาผมชื่อหยังล่ะเนาะบัดนี้
คิดบ่ออกเด้
แม่นผม
บ่ออกก็คือบ่ออกเลยเด้ว่าธรรมดาเด้ขนาดเว้ากันอยู่ซุมื้ออยู่นำกันซุมื้อนี่
ลืม ครับ
ว่าสิเอิ้นเอ่ยชื่อขึ้นจังซี่ตึ๊บเลย
ครับ
บ่ออก
ดับเลย
ดับเลยนั่นแหละนั่นแหละจังซั่นบ่ต้องงงเฮ็ดไปเรื่อย
ครับ
บ่เป็นบ้าดอกน่า
บ่ได้คิดถึงตอนนั้นครับคิดแต่ว่า
<laughs> บ่เป็นน่า
คิดแต่ว่ามันอาการเนี่ยผมว่าผมเป็นหลายเทื่อตั้งแต่เฮ็ดมาแต่พู้นแต่มัน
แม่นเป็นเป็น
พอมาถึงตัวนี้ปุ๊บมันสิเหมือนกับเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยมันก็
อืม
ไหลไปกับความคิดอย่างเดียวอะนะ
อืม อืมเป็นเป็นแบบนั้นแหละแล้วเป็นอยู่ระยะหนึ่งดอกเออมันสิเฮ็ดให้เฮาย้านมันเฮ็ดให้เฮาเศร้าเฮ็ดให้เฮาเลิกปฏิบัติ
แม่นมันมันเหมือนกับ
เฮ็ดให้เฮาคิดฟุ้งซ่านไปนี่บ่เขาว่าอั่นธรรมแตกนี่บ่เขาว่าเป็นบ้านี่บ่เขาว่านี่
ตอนนั้นตอนนั้นผมบ่ได้คิดคิดแต่ว่า
เออใครอยู่แต่ว่าบ่คิด
คิดแต่ว่า
เป็นนำหยัง
มันคือเบิ่งหยังบ่ออกมันคือจั่งคนบ่เคยเฮ็ดหยังนี่นะครับ
เออแม่นคิดชื่อคนบ่ออกทั้งๆที่นั่งนำกันอยู่นี่
ครับ
มันบ่ธรรมดาเด้อมันว่ามันเป็นธรรมดานั่นแหละเป็นระยะหนึ่ง
ครับ
ขนาดสวดมนต์ได้คักๆยะถาก็ยังลืมเด้สวดซุมื้อนี่ก็เลยเอ้า
อืม
มันหยังเฮ้อขึ้นหยังเฮ้อซัวนะตัวเด้ <laughs> ธรรมดาเด้ <laughs> นี่ก็เข้าใจอยู่คือถ้ามันเป็นซั่นปุ๊บมันสิบ่คิดหาเหตุผลมันเลยปล่อยมันเลยเดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่ดอกเออนี่แหละบ่บ่คิดหาว่ามันนั่นอันนี้บ่คิดเลยเด้
ครับ
ว่ากลับมาลมเลยคือเก่าขึ้นมาเองง่ายๆเด้บัดนี้
ครับ
จื่อได้คือเก่าไหม
มันบ่ทันอันนี้ส่วนหลายเห็นความคิดมันหลายหลายก็สิกลับมาพยายามสิกลับมาตั้งต้นใหม่อย่างนี้เนาะ
อืมตั้งต้นไม้คือลมคือเก่าเกาะตัวนี้ไว้เกิดนั้นขึ้นเกาะลมไว้
แต่พอมันมา บางเทื่อมันมาได้คราวเดียวมันก็ไปคือเก่า
คือเก่าเป็นไผก็เป็นแนวมื้อนี้เป็นทุกองค์นั่นแหละที่เขาเจ้าปฏิบัติมา
เออ
เขาเจ้าได้บ่คิดหาเหตุผลหยังเลยแล้วแต่มึงสิเป็นเป็นปล่อยถิ่มปล่อยถิ่มปล่อยถิ่มบ่บ่นำเข้ามาคิดใหม่เลย
มันสิเกิดปล่อยมันเกิดจั่งซี้นะครับ
แม่นเป็นได้
แต่ทีนี้ถ้าปล่อยมันเกิดแล้วมันก็ไหลตามความคิดไปเลยเดะครับ
ลูกก็ ก็ว่าถ้าถ้ามันสิไหลหมายถึงเฮาเฮาไปร่วมเป็นผู้คิดกับมันกลับมาลมทันทีโลดมันเก่าตัวใหม่ขึ้นมาคิดใหม่คือเก่านั่นแหละ
แม่น
บ่คิดอันเก่าดอก <laughs> นั่นแหละ
มันที่ว่าเรื่องราวที่บ่คือจากแต่กี้เคยคิดในช่วงช่วงอายุที่ผ่านมา
อืม
เลยมาบ่ได้คิดมาโดนแล้ว
อืม
ซุมื้อนี้กลับ
ผุดขึ้นมาเสย
แม่นครับ
นั่นแหละนั่นแหละเอิ้นว่าสังขารขันธ์ที่มันเป็นบันทึกของมันต่างหาก
ครับ
นี่นี่ลืมไปแล้วเด้
แม่นครับ
บ่เคยคาดคิดว่าสิคิดพ้อแนวจั่งซั้นแต่ว่ากลับผุดขึ้นมาได้เสย
ครับ
นั่นแหละเมื่อคิดละเอียดเข้าละเอียดเข้า หลายๆอย่างที่ค่อยๆพูดขึ้นไปขึ้นมา เออเหมือนกับพวกที่ว่าระลึกชาติได้นั่น ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ฮู้ได้นั่นมันแปลกประหลาดบ่ล่ะภาษาคนบ่ทันรู้จักหยัง รู้จักเรื่องราวของเขาของแต่เป็นเด็กน้อยย้อนเข้าไปฮอดในท้องแม่ เลยท้องแม่ไปอีกย้อนเข้าไปว่าอยู่พุ่นอยู่พี่อยู่พี่พี่อดีตมาจากซั่นจากซั่นไหลไปเลยก็ไหลเด้ เออตัวนั่งเบิ่งโอ้หลายล้านชาติแล้วเด้นี่ว่ะพุ่นละจนได้หยุดไว้ พ่อเศร้าพุ่นละ <laughs> ขนาดนั้นเด้มันเป็นอีหลีเว้ย มันเป็นของมันเอง ก็เลยมีหน้าที่รู้เอา บ่จังว่าบ่ค่อยเว้าดอกแนวลึกลับซับซ้อนอิหยังปานใดนานๆจังสิเว้าทีหนึ่ง นั่นแหละเอาตามนั่นแหละ ไป ไอ้เจ้าซื้ออัน ไอ้ไอ้ไอ้